สวัสดีพี่น้องจ้า พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดเด้จ้า เบิ่งสภาพแหน่จ้า ต้นบักพริกข่อยพี่น้อง เห็นบ่แถวนี่ มันเซาแดดแล้วข่อยจั่งสิถ่ายเบิ่งใหม่ ข่อยมาดกหญ้าออกจากบักพริก เออ คักบ่ พู้นพู้น โซ่โลดแม่ เบิ่งแหน่พู้น หญ้าข่อยโซ่ขาขาวพี่น้องจ้า <coughs> บ่ฮ้อนเลยยายนี่ มื้อวานนี่ข่อยบ่ใส่เสื้อแขนยาว ตัดต้นไม้อันนั้นเบิดเลยพี่น้อง แดดลวกเบิดเลยจ้า นี่ เดี๋ยวอันเบิ่งหญ้า อันนี้แถวนี้แล้วล่ะจ้า นี่แถวนี้แล้วแล้ว เดี๋ยวแถวนี้เจ้าเบิ่งพี่น้องจ้า หญ้าทั้งนั้นบ่เห็นฮอดต้นบักพริก เอ้ย มื้อนี้สิวางสายท่อน้ำจ้า จั่งบ่ได้ย่างหด อาตุ้งมามา มามาอาตุ้ง อีคอม <laughs> มามาอาตุ้ง
<laughs>
มามาเขินจ้า อาตุ้งว่าฮัลโหลมามา โอเค
Hallo.
Hallo. Hier ist อันนี้อันมาม่าเด้อจ้า อันนี้อันย่าจ้า ย่า Schwiegermutter, ja.
Schwiegermutter, ja, hallo.
Heute meine Mama schwitzt und
Ja, ich schwitze, ja.
Und
Ist warm. Und weiter, komm.
Zu viel, zu viel, gell, Mama? Zu viel Unkraut, ne?
Ist nicht so viel.
Mama, komm helfen heute, zu viel Arbeit. โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวปานถ่ายเบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดเวียกต่อกันจ้า ตอนนี้ประมาณ 4 โมงกว่าล่ะ ประมาณ 2 ทุ่มยังเป็นตาเฮ็ดพี่น้อง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มยังเป็นตาเฮ็ด เฮ็ดตอนนี้แย่แย่แย่ ข้อยสิเป็นลม ข้อยเฮ็ดต่อก่อน สิเป็นลมข้อยก็ต้องเฮ็ดต่อพี่น้อง ข้อยอยากให้มันแล้ว มื้ออื่นข้อยต้องไปทำงานซอยเตฟาน บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า เอาคะน้ามาโชว์ เบิ่งจ้าพี่น้อง อยู่ในอัน มันหมักอยู่ในนี่จ้า มันหมักอยู่ในอัน เขาเจ้าเอิ้น Gewächshaus เนาะจ้า Gewächshaus ที่ปลูกผัก บ้านที่ปลูกผัก พุ้นเด้เพิ่น เบิ่งแหน่พี่น้อง งามคักบ่ ต้นคะน้าข้อยคือมาใหญ่คักแท้ งามบ่จ้า งามบ่ พุ้นเด้อพี่น้อง มันหมักอยู่ในนี่นะ เอาไปปลูกอยู่ในสวนบ่ได้ต้นใหญ่ปานนี้เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ลำ เอาไปเฮ็ดอันผัดใส่หมูกรอบเนาะจ้า ผัดคะน้าหมูกรอบเนาะพี่น้องจ้า ต้นใหญ่เลยจ้า เห็นบ่ <laughs> ต้นนี้ก็จนเป็นดอกแล้วจ้าพี่น้อง บ่ได้กินมันเด้อจ้า ผักบัวกะ เบิ่งเตฟานเอาน้ำฉีดใส่ แฮงโพดพี่น้องจ้า ล่มลาดเลย เตฟานก็ได้ บักแตงจ้า เดี๋ยวเอาลงดินแล้วพี่น้อง เบี้ยบักพริกก็ยังบ่ทันได้เอาลงเบิดจ้า นี่งามแล้วเต็มที่ละ บักบวบหอมก็โตแล้วเต็มที่แล้วจ้า เดี๋ยวเอาลงดินแล้วจ้านี่ แล้วก็มะเขือจ้า อันนี้ก็ใบใหญ่แล้วหม่องนี้ โอ้ย งานยังเยอะพี่น้องจ้า อันนี้มะเขือเทศนะจ้า เบิ่ง อยู่หม่องสวนบ่ได้ใหญ่เด้จ้านี่ เบิ่งกอบักใหญ่อยู่นี่ สมดุล สมบูรณ์ขนาดเลยบักเขือข่อย ตำบักหุ่งจักหน่อยก็ได้ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย พู้นทั้งบักแตงอิหยังรวมกันหลายอย่างจ้า โอเคเด้อพี่น้องจ้า ถ่ายวิวผักมาให้เบิ่งจ้า มื้อนี้เฮ็ดสวนตากแดด อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำก็บ่ทันได้ไปลงอีกจ้า ยังมีอีกอยู่ ขาดไปใบหนึ่ง ดูใบสิจ้า ดูใบว่ามันใหญ่ขนาดไหน ป๊าดติโธ่ คะน้าข่อยคือคักแท้ โอเคจ้าพี่น้อง หวัดดีจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า ฮ้อนหลายพี่น้องจ้า เลิกงานแล้วจ้า โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตอนนี้อากาศกำลังดีจ้า 3 ทุ่ม มาถึงบ้าน มาแต่อันนั้นพี่น้อง มื้อนี้ไปอันดกหญ้าออกจากต้นบักพริกจ้า ตากแดด กลับมาหาอันผักบ่ โหระพา ดูสิจ้า ชื่นใจจังเลย ปกติมันเกิดขึ้นยาวๆแล้วนี่ ต้องหักแล้วนี่จ้า หักให้มันแตกยอดเนาะ ใครสนใจนะจ๊ะ สั่งได้นะจ๊ะ โหระพามาแล้วจ้า อันนี้จะไปส่งเอื้อยเพิ่นจ้า เบิ่งผักบุ้งพี่น้อง ใกล้สิได้กินกับอันนั้นแล้วจ้า โอ้ย สูงขึ้นแล้วเด้อจ้า ใกล้สิได้เฮ็ดอัน ข่อยสิได้กินจิ้มจุ่มแล้วตัวนี้ ยาวแล้วผักบุ้งข่อย กับผักอันนี้เริ่มยาวนี่กะสิได้กินจิ้มจุ่มแล้วพี่น้อง จ้า วันอาทิตย์จะเอา มื้ออื่นสิเอาบักถั่วนี่ลงดินอีกก่อนนะ มาจ้า บักถั่ว ถั่วลาย ช่อม่วง เขาเจ้าแฮ่งสั่งหลายอยู่ เป็นหมากให้พอหน่วยบ่น้อ 3 ทุ่มเด้อจ้าพี่น้อง อากาศตอนนี้ 3 ทุ่มนะจ๊ะ จั่งซี้ละจ้าเมืองนอก คัน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่พอดีพี่น้อง นั่งอยู่ทางนอกพอดี อากาศดีๆ กินปิ้งย่างนะจ้า โอ้ย น้ำสิหดหัวข่อย มันฮ้อนหลายก็ต้องเปิดน้ำใส่ดอกไม้ใส่หญ้าพี่น้อง เพราะว่าหญ้ามันก็ตายเบิดละจ้า มันสิ โอ้ย หมุนไปหาดอกไม้ข่อยหลายแท้น้อ น้ำ อะไรก็ต้องการน้ำนะจ๊ะพี่น้อง คนก็ต้องการเงินเนาะจ้าพี่น้อง ต้นไม้ก็ต้องการน้ำจ้า <laughs> โอ้ย พี่น้องจ๋า พากันถืกเลขกันบ่น้อจ้า ปานผู้เรื่องละจ้า ถืกกิน บ่แม่นได้ดอกจ้า ถืกกินจ้า เบิ่งบักกูดงามละจ้า หน่วยบักกูดงามละพี่น้องจ๋า มันเป็นดอก กำลังเป็นดอกงามๆ เลย เสียงดังเลยเด้อจ้า น้ำมันปั่นตึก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 ไป มันเลยเสียงดัง เบิ่งแน่บักกูดจับ เยอะเลย ใบมะกรูดสวยเลยจ้า หดน้ำมัน หดน้ำสวนพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิได้เลิกทำงานฮอดช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย 2 นี่ล่ะจ้า เฮ็ดดนบ่ได้ มันร้อนแฮงพี่น้อง สวนก็แห้งเบิดละจ้า มันต้องใส่อันนั้น น้ำปั่นจักชั่วโมงหนึ่ง โอเคจ้า พี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ โอ้ย เย็นสบายเด้ ตากแดดร้อนๆ มา มาถืกน้ำ <laughs> เย็นสบายจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อพี่น้องจ้า งวดหน้าเอาใหม่จ้า วันที่ 1 บ๊ายบาย สวัสดีจ้า